สวัสดีครับมาพบกับผมเสี่ยนิกล้มโต๊ะประจำวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์บอลคืนนี้เฮียก็มีกิจกรรมดีๆมาให้ได้กันเช่นเคย เพียงพี่ๆน้องๆคนไหนทายผลฟุตบอลถูกรับเครดิตฟรี100 บาทไปเลยแจกไม่อั้นทายผลคู่ อูดิเนเช่นะครับพบกับเลเช่นะครับว่าทีมจะชนะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ ปิดทายผลกิจกรรมก่อนบอลเตะ30 นาทีเพียงทายผลใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับสำหรับทีเด็ดเมื่อคืนก็บวกกันไปนะครับ แมนยูไนเต็ดนะครับบุกเอาชนะ เรอัลโซไซดัดนะครับด้วยประตู 1-0 นะครับก็บวกกันไปครับ สำหรับทีเด็ดคืนนี้เราเป็นที่ศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับคู่ระหว่าง อูดิเนเช่นะครับพบกับเลเช่นะครับเตะเวลา 02.45 ของคืนนี้ เจ้าบ้านอูดิเนเช่นะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูแผ่วลงไปเยอะอยู่เหมือนกันเพราะ 5 เกมหลังสุด ทุกรายการลงเล่นเป็นการ เสมอ 3 แพ้ 2 เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนนะครับเลเช่ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่า ฟอร์มยังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องเพราะเกมในลีก ลงเล่นมาแล้ว 12 นัดเป็นการชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 6 เกมด้วยกันขณะที่ทีมเยือนและ เลเช่พวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่แม้ว่าฟอร์มช่วงหลัง ผลงานอาจจะดูแผ่วลงไปอยู่บ้าง เพราะไร้ชัยในทุกรายการมา 5 เกมติดต่อกันก็ตามแต่ถ้าเทียบกันดูจากในเรื่องของฟอร์มภาพรวมของ 2 ทีมกันดูมองว่า เจ้าบ้านอูดิเนเช่ที่ฤดูนี้เพิ่งจะมีหลุดแพ้ไปแค่ 2 เกมเท่านั้นพวกเขาอาจดูทรงดูดีกว่าและดูคาดหวังได้มากกว่า ทางด้านทีมเยือนที่เกมในลีกผ่านมา 12 นัด แต่เพิ่งจะเก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีม เจ้าบ้านอูดิเนเช่จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มได้ มองว่ามีความเป็นไปได้สูงกว่าเชียร์ เห็นควรเลือกเชียร์อูดิเนเช่นะครับ ก่อนจากกันวันนี้เฮียมีเว็บดีๆมาแนะนำเว็บ UFALIVE24HR หนึ่งเดียวในการลงทุนที่ดีที่สุดมีครบจบในเว็บเดียวและยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายให้เลือกนะครับ วันนี้เฮียขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากชมและชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปในวันต่อไปแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ